สวัสดีครับ Thai Angler TV ผม Mr.BiXmOUTH ครับ และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ ผมต้องทอล์กคนเดียว นะครับ ช่วงนี้พี่ติ่งติดภารกิจไปทะเลอันดามันนะครับกำลังไปทดสอบหมายนะครับที่ ทะเลอันดามัน แล้วก็ ผมก็เลยต้องมานั่งทำ Angler Talk คนเดียว เมื่อต้นสัปดาห์เนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้ดูเทปที่ไปตกบางพระเนี่ยก็จะเป็นเทปที่ผมพูดเรื่องของกบ นะครับ แล้วในเทปนั้นเนี่ย ผมวอกแวกเหลือเกินเพราะว่าผมถูกรบกวนโดยแม่ครอกซึ่งมี มากแบบน่าตกใจแล้วก็เลยทำให้ สมาธิในการที่ จะใช้กบเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยคิดว่า ไหนๆก็ไหนๆละ เมื่อพูดเรื่องกบวันนี้ก็เลยขอโอกาสมาเล่าเรื่องกบ อีกครั้งหนึ่งนะครับให้ ไว้เป็นข้อมูลก็แล้วกันนะครับ นะ อย่างที่เกริ่นไปในเทปบางพระนะครับว่า คนไทยเราเนี่ย เป็นนักทำเหยื่อที่ เก่งกาจนะครับแล้วเราก็สามารถทำเหยื่อกบ ออกมาเนี่ย ได้หลากหลายแล้วคนไทยก็ เนื่องจากว่าปลาพื้นถิ่นปลาล่าเหยื่อพื้นถิ่นเนี่ยพวกปลาในตระกูลหัวงูเนี่ยมันสนองกับเหยื่อกบ ได้อย่างดีนะครับก็เลยทำให้คนไทยเราเนี่ย คิดทำกบ ออกมาเสียจนโอ้โห หาชาติอื่นในโลกเนี่ย ไล่ตามเราเนี่ยค่อนข้างยาก เชื่อไหม ว่ากบไทยเราเนี่ยนะ ไปบุกถึงตลาดต่างประเทศเนี่ยไม่น้อยนะครับไม่ว่าจะไปอินโดไปสิงคโปร์นะครับ อ่ะทีนี้ ผมก็จะมาเล่า เรื่องของกบให้ฟังนะครับ ถ้าถอยไปนานๆเลยนะในช่วงแรกๆนะครับกบของเราเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกบใบพัด นะ เราจะเริ่มทำกันตั้งแต่กบใบพัดแล้วสุดท้ายเราก็ถอดใบพัดออกนะครับ อ่ะจะคุยเรื่องกบที่ไม่มีใบพัดก่อนกันแล้วกัน กบยุคแรกๆเนี่ยก็จะเป็นกบในรูปทรงอย่างนี้ นะครับอย่างนี้ที่เรียกว่ากบซูเปอร์ชาร์จเนี่ยนะครับ กบแบบนี้เนี่ย นะครับ ลักษณะการใช้งานเนี่ยเหมือนที่พูดในเทปบางพระ คือเราจะเห็นสันร่องของท้องสองข้างนะครับแล้วก็จะมีร่องลึกตรงกลาง นะ กบพวกนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้ เหยื่อในการอัตรากรอไวๆเมื่อกอไวๆเนี่ยเหยื่อจะเหินตัวขึ้นนะครับช่วงหลังช่วงท้องเนี่ยเท่านั้นที่จะแตะน้ำแล้วก็เกิดการปะทะกันของน้ำ กับท้องเหยื่อแล้วก็พ่นน้ำออกสองข้าง ลักษณะพิเศษของไอ้เจ้ากบ super shark เนี่ยเหยื่อที่มันปะทะน้ำที่มันปะทะเหยื่อแล้วออกไปสองข้างเนี่ย มันพ่นออกไปเป็นเม็ด ปุ๊ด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 เนี่ยเป็นเม็ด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 นะครับซึ่งไอ้เม็ดเม็ดน้ำที่มันกระแทกมันจะมีมวล มากกว่าฝอยน้ำ นะครับ แล้วมันก็เกิด เป็นการเร้าปลาล่าเหยื่อ แล้วลักษณะที่เป็นคุณลักษณะเฉพาะของไอ้เจ้ากบ super shark ตัวนี้ก็คือ มันใช้กรอในอัตราความเร็วได้ค่อนข้างสูง นะครับ สำหรับคนที่ใช้ super shark เนี่ยและตัวนี้เป็นตัวเล็กมีตัวใหญ่นะใหญ่กว่านี้มากนะผมพอดีผม ค่อนข้างจะใช้กบตัวเล็กซะโดยมาก นะ และในเทปนั้นเนี่ยตัวแรกที่หยิบขึ้นมาก็จะเป็นพวกอีกกบอีกตระกูลหนึ่ง อันนี้คือกบ ของนักกุ๋ยพระเจ้าตานะครับกบไทเกอร์นะครับ กบตัวนี้เนี่ย ลักษณะพิเศษก็คือมีปากเว้า อย่างที่ท่านเห็นในเทปนะครับด้วยปากเว้าของมันเนี่ยมันจะทำให้ action ที่เกิดเนี่ยก็คือ มันกินน้ำแล้วมันก็ดิ้นหนีนะครับก็ดิ้นสายไปสายมาสายไปสายมาสายไปสายมาอย่างนี้แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย น้ำที่มาปะทะในปากมันก็จะบานออก นะครับแล้วก็เกิด เป็นฟองน้ำใหญ่ๆนะครับซึ่งไอ้ฟองน้ำใหญ่ๆตรงนี้เนี่ย ข้อดีของมันเนี่ยมันเหมาะกับที่จะใช้ในน้ำ ขุ่นหรือน้ำลึก ที่เหมาะกับการใช้ในน้ำขุ่นหรือน้ำลึกเนี่ยเพราะว่า พอมันกระแทกแล้วมันออกมากว้างๆเนี่ย มันจะระบุตำแหน่งการเป็นเหยื่อของเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้วยการส่ายของมันเนี่ยมันจะมี action ที่ต่อเนื่องนะครับ นี่ก็กบในตระกูลปากเว้า ส่วนกบสมัยใหม่ที่นิยมทำกันเนี่ยนะครับผมหยิบของน้าบีบอยก็แล้วกันนะครับของน้า บีบอยนะครับ นะ กบตัวนี้เนี่ยนะครับก็เป็นกบในตระกูลปากตัดอันนี้ตระกูลปากตัดทั้งหมดตอนนี้มีบีบอย มีน้าเอนะครับอันโอกุ๊กไก่นะ ก้าวเสือดำ นะพวกนี้เป็นกบปากตัด นะครับ ลักษณะที่มันมาเนี่ยมันก็มาแบบสับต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 ับนะครับ ซึ่ง ความเร็วในการใช้เนี่ย ก็ใช้ได้หลายระดับนะจะเร็วมากก็ได้นะครับ หรือ จะมาเร็วปานกลางก็ได้นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยกบเนี่ย มันก็จะมีอยู่2แบบ คือกบที่มันเป็นงาน handcraft คือเหลาทีละตัวทีละตัวนะครับ จนกระทั่ง เป็นกบที่ทำในกระบวนการผลิตขนาดจำนวนมากๆวิธีสังเกตเนี่ยไอ้กบที่มันผลิตในจำนวนมากๆเนี่ยมันจะใส่รายละเอียดได้ค่อนข้างดีฮะอย่างกบของเอกอนตัวเนี้ย นะครับ กบของเอกอนตัวเนี้ย ใส่รายละเอียดได้จนมันมีความเหมือนจริงอย่างมากๆนะครับ อันนี้เนี่ย ลักษณะของปากกับรูปทรงเนี่ยนะครับมันจะเชิดแล้วก็ตัวมันจะเผินขึ้นอยู่บนผิวน้ำแล้วก็สไลด์มาบนผิวน้ำใช้ในความเร็วสูงก็ได้นะครับแล้วก็ กบเนี่ยอย่างที่บอกอีกนะครับ มันจะเหมือน จนกระทั่ง เหมือนอย่างที่สุดก็ได้หรือ ไม่เหมือนอะไรเลยก็ได้นะครับ นะกบตัวนี้ก็จะมาคล้ายๆกันนะครับคือพอกอเสร็จแล้วเนี่ยท้ายก็จะจับน้ำอยู่หน่อยนึงแล้วตัวเองก็กระแทกน้ำออกสองข้างนะ คือมันไม่มีความจำเป็นจะต้องเหมือนอย่างที่สุดหรือ มันจะไม่เหมือนอะไรเลย ก็ใช้งานได้เหมือนกันอ่ะในช่วงแรกในเรื่องของกบเราไว้ตรงนี้ก่อนไปดูโฆษณาสวยๆแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องที่ ไม่ใช่กบกัน
อย่าพยายามเลยครับ ลูกบิด RMI ระบบกุญแจ dimple 11 ลูกปืน มีรหัสกุญแจไม่ต่ำกว่า 300,000 เบอร์ ป้องกันกุญแจผีได้อยู่หมัด ยังอีก ยอมเฮ้อลูกบิดประตู RMI มั่นใจเอาอยู่
ก็ได้ชมภาพสวยๆจากสปอนเซอร์ของเรานะครับ กลับมาที่เรื่องเหยื่อของเราตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว นะว่าแรกเริ่มเดิมทีของคนทำเหยื่อของเราเนี่ย เราทำเหยื่อ ใบพัดกันก่อนนะครับ แล้วก็ จากเหยื่อใบพัดเนี่ยก็พัฒนาไปเป็นกบนะครับ ซึ่งเหยื่อใบพัดแรกๆที่พวกเรารู้จักใช้เนี่ยก็จะมีเหยื่อ ของ Fish Killer นะครับ เหยื่อของอาสุธีสุทธิวงศ์นี่ก็จะมีเหยื่อ บล็อกนะครับ นะซึ่งปัจจุบันนี้ ใบพัดก็ แปลรูปแบบออกมาอีกเยอะนะครับซึ่งก็ เอาง่ายๆเรามาดูกันที่ใบพัดนะมันก็จะมีแบบใบพัดแบบเล็กใบพัดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีใบพัดนอกนี่เป็นใบพัดที่ ฉีดขึ้นมานะครับมันจะเป็นใบพัดทรงกรวยใบพัดแบบนี้เนี่ยมันจะมาเสียงไม่ดังมาก แต่โดยประสบการณ์เนี่ยใบพัดแบบนี้ของนี้ ที่ผมถือในมือเนี่ยนะครับ มันก็ใช้งาน ได้ดีนะครับ ในตระกูลปลาหัวงูบ้านเราเนี่ยบางทีเห็นไอ้แวบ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 เนี่ยกับเสียงที่มันมาเฉียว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  มันก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่คนไทยเราเริ่ม มาสร้างมาทำละก็คือพวกกบที่เป็น เรียกว่ากบสกัมฟอกก็ได้คือยี่ห้อมันคือสกัมฟอกนะอย่างตัวนี้เนี่ยคือสกัมฟอกนะครับ ไอ้กบที่มันมี body เป็นยางที่มันเป็นยางนิ่มๆเนี่ยนะครับบีบแล้วก็ยุบตัวทรุดตัวเนี่ย ข้อดีของไอ้กบแบบนี้ก็คือ มันลุยสวะได้อย่าง สะใจเหลือเกินนะครับด้วย ลักษณะที่คมเบ็ดนะครับ มันจะถูกแนบ ลงไปกับตัว body เมื่อถูกสวะเนี่ยสวะมันจะผ่าน body นะครับไม่เกี่ยวคมเบ็ด แต่คมเบ็ดเนี่ยทันทีที่ปลาเข้างับเนี่ย body มันจะยุบตัวลง สังเกตนะครับพอ body มันยุบตัวลงเนี่ยตัวเบ็ดมันก็จะโผล่ออกมาเห็นไหม นะครับ เพียงแต่ว่าข้อจำกัดของมันเนี่ยเนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยซ่อนคมเบ็ดเอาไว้หมดละ นั้นพอปลากัดตุ้ม วัด ไม่ค่อยติด วิธีการใช้มันเนี่ยพอปลามันกัดอย่างสมมุติว่าเราไปตกช่อนบ่อสลิดเนี่ยพอปลากัดเนี่ยปล่อยปลาลากไปก่อน ลากไปในระดับคล้ายๆเท็กซัสเลย ลากไปในระยะที่คิดว่า มันขยอกเหยื่อ แล้วจึงวัด บางคนนับ5บางคนนับ10บางคนนับ15สุดแท้แต่ของผมในกรณีผมเนี่ยพอลากออกไปลากไปหยุดครั้งหนึ่ง แล้วตกเตือนมันนิดๆแล้วให้มันลากออกไปอีกทีจังหวะดอกนั้นนะผมถือว่าขยอกแล้ว ผมก็จะวัด นะครับ ซึ่ง ตอบไม่ได้ว่าวัดอย่างนั้นจะติด 100% เพราะว่าโดยประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยตรงนั้น 10ติดสัก5มั้งครึ่งครึ่งนะ อ่ะแล้วก็มาถึงกบยุคใหม่ๆเมื่อกี้พูดถึง เท็กซัส อันนี้กบ PT ลัว นี่ก็กบอีกเหมือนกันนะครับ นะเมื่อกี้พูดถึงเทคนิคเท็กซัส กบ PT ลัวเนี่ย ใช้กับงานเท็กซัส ที่บอกว่ามันใช้กับงานเท็กซัสเนี่ยโดยปกติ พอพูดถึงเท็กซัสเนี่ยมันจะพูดถึงหนอนนะถ้าเป็นตามตำราเมืองนอกเนี่ยแต่ว่า ทางกลุ่ม มิสเตอร์ชาร์ก เขาก็ ค้นหา จนกระทั่งพบว่าใช้กบเนี่ยปลาช่อนบ้านเราสนองได้ดี กบอย่างกบ PT ลัวเนี่ย พอผมไปลองใช้กับเท็กซัสโอ้จริงแฮะ วันหนึ่งเนี่ย ความถี่ในการกัดเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับซึ่ง นี่ก็เป็นกบอีกตัวหนึ่งละนะที่คนไทยเราประดิษฐ์ขึ้นมา ทีนี้ จากกบเท็กซัสที่เป็นเนื้อยางนี่เนื้อยางนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีคนทำกบมาใหม่ อันนี้กบจากเมืองระยองนะครับ กบยูเลกาของเหียไต นะครับ กบยูเลกาเนี่ย ข้อดีของไอ้เจ้ากบตัวนี้เนี่ย จะใช้เป็นเหยื่อลอย ก็ดีเป็น topwater ก็ดีนะครับเกี่ยวเบ็ดนะตัวลำตัว ไม่ต้องยาวเบ็ดสักโอนึงนะครับ นะหรือว่าเบ็ด2โอนี่ก็ได้นะครับ ใช้เป็นเหยื่อ topwater ก็ได้นี่ ผมคิดว่าผมจะเอาไปลองทำให้มันใช้ในงานเท็กซัสดูเหมือนกันจากขาที่มันเตะน้ำเนี่ย ต๊อกแต๊บต๊อกแต๊บต๊อกแต๊บเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะเล้ามันน่าจะสร้างคลื่น แปลกๆใต้น้ำได้ดีเหมือนกันนะครับนี่ ก็เป็นกบทั้งหมดที่ ผมมีอยู่ตอนนี้และผมก็เอามาแนะนำแต่ทีนี้เนี่ยในวันนั้นเนี่ย นอกจากเรื่องของกบเนี่ยผมยังมีพูดถึงเรื่องของกาด เพราะว่าในแหล่งตกปลาหรือหมายตกปลา บ้านเราเนี่ยโดยมากบางทีมันก็จะเป็นแหล่งที่ค่อนข้างจะรกนะครับ ซึ่ง กาดเนี่ยก็จะเป็นของที่มีความสำคัญนะครับ กาดมีหลายแบบครับ นี่ นะครับนี่ เท่าที่ผมเห็นมีอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยกาด4แบบนะยกเว้นจากกาดจากสกัมฟอกเนี่ยนะครับ นะ แนะนำกาดอย่างแรกก่อนก็แล้วกันอันนี้ ในกลุ่มของพวกเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่ติ่งสแมสารเนี่ยนะครับเป็นผมเนี่ย นิยมใช้จริงๆเลยก็คือกาดที่เป็น ยางไส้ไก่ เราจะเอายางไส้ไก่เนี่ยนะครับ ตัดมาพอดีจากไปมัดกับเบ็ดตัวหลัก นะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ลองดูใกล้ๆนะครับไปมัดเข้าไปที่เบ็ดตัวหลักนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะตัดมาที่ความยาวเสมอประมาณปลายคมเบ็ด นะครับ เอาคมเบ็ดเนี่ยซ่อนเข้าไปแล้วพอปลากัดเนี่ย เหมือนกันเลยพอปลากัดปุ๊บเบ็ดมันจะดีดออกมานะครับ นะ นี่มันเหนียวไปหน่อยเบ็ดก็จะดีดออกมาแล้วก็ตัวเบ็ดก็ทำงานนะครับ อันนี้แบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งเนี่ย ง่ายเข้าไปอีก เรา ใช้เอ็นฮะเอ็นเส้นโตๆ50 ปอนด์ก็ได้นะครับ30 ปอนด์จะเล็กไป50 ปอนด์เนี่ยกำลังดี นะเรามาทำเป็นวง นะครับทำเป็นวงแล้วก็ดัดย้อนมัน แล้วก็มาซ่อนไว้ใต้คมเบ็ด นะเห็นไหมครับ พอหญ้ามันผ่านมันจะลูดเลยคมเบ็ดเข้าไปมันก็จะไม่เข้าท้องเบ็ด เหมือนกันพอปลากัดปุ๊บ ตัวเอ็นมันจะทรุดลงพอทรุดลงปุ๊บคมเบ็ดมันก็จะโผล่ นะครับอาการเดียวกัน อีกแบบหนึ่งนี่แข็งแรงขึ้นมาอีกหน่อย แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนี่ เอา หลีดลวดเลยครับ นะ หลีดนี่จะเป็นลวดเป็นก็ได้นี่เขาใช้สลิงหุ้ม นะครับ หลีดสลิงหุ้มเนี่ย วางกาดให้มัน เข้าในองศาเดียวกับความถ่างของตัวเบ็ดนะครับเหมือนกัน เวลาลูด โดนสวะลูดก็ลูดผ่านสูงขึ้นไปเลยปลากัดก็จะยุบตัวลงนะครับตัวเบ็ดก็ทำงาน อันนี้งานปราณีตสุดท้ายละหน้าตาของกาดตัวนี้ งานค่อนข้างปราณีต คือเอาเอ็น มาดัดเอ็นเส้นใหญ่มาดัดนะครับ ดัดเป็นห่วง ออกมาอย่างนี้แล้วก็เอาห่วงเนี่ยไปสอดไว้ใต้คมเกสรตอนใช้งาน นะครับ อย่างนี้ นะพอปลากัดปุ๊บซุดเปิบ คมเบ็ดทำงานเหมือนกัน กาดมีหลายแบบนะครับใช้งานได้นะ คิดว่าทั้งหมดที่เล่ามาตรงนี้ก็เป็นเรื่องของกบ แต่พอสังเขปนะรวมจนไปถึงเรื่องของกาดด้วย นะครับก็คงเป็นประโยชน์นะกับพวกเราไม่มากก็น้อย ถ้ามีข้อมูลมีข้อสงสัยใดๆที่อยากรู้เนี่ยก็ถามมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ของ Thai Angler ไม่ว่าจะเป็น เว็บบอร์ดเราใช้ได้แล้วนะฝากไว้ที่เว็บบอร์ดก็ได้แล้วถ้ามีโอกาสนะครับเราก็จะมาทำเรื่องเนี่ยไขข้อข้องใจอย่างนี้นะ สำหรับ Angler Talk วันนี้เนี่ยก็มีผมตัวคนเดียวนะก็คงขอฝาก ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วโอกาสหน้าพี่ติ่งกลับมาแล้วเดี๋ยวเรามาหา topic talk ให้พวกเพื่อนๆฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโปรดติดตามนะครับในตอนต่อไปนะครับสำหรับตรงนี้ก็ ขอ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ